ครับชีวิตของผมเกิดมาพ่อแม่ตาบอดชีวิตยากจนที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับทะเยอทะยานปากกัดตีนถีบปากกัดหัวนมตีนถีบกางเกงใน สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel แก้วอีกดอกหนึ่งนะครับผมโอเคครับมื้อนี้หลังจากที่พายุฤดูร้อนพัดผ่านทะเลจีนตอนใต้ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 70% ของพื้นที่ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่2มื้อที่ผ่านมาครับผมฝนตกหนักเขตในภาคอีสานเปียกจืดแอะแจะนะครับผมมื้อนี้ครับมีโอกาสดีครับพี่น้องโอกาสดีครับเขาบอกว่าเวลาและวารีไม่ได้มีไว้คอยใครเรือเมและรถไฟก็ต้องไปตามเวลาโอ้เอและอึดอัดมักจะพลาดปรารถนาพลาดและจะโศกาอนิจจาเราชาไปว่าแต่ผู้ใดหาเสียงอยู่บ่เสียงแบบดังอุ้ยหาเสียงเสียงดังดังมันได้เป็นเสียงเงียบว่าฉันโอ้ยกูนึกเงินไหลสังคมเชื่อมือนี่แก้วแนวนี่ ขันซองดูฮีนี่เป็นนายกเทศมนตรีนะต้องบอกเลยว่าพื้นที่แบบนี้นะบ่มีเลยนะครับสั่งปูกระเบื้องให้เบิดเลยนะครับพี่น้องโอเคครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ซองดูฮีครับผมสิมารีวิวรถแห่ครับผมนี่คือรถแห่ซองดูฮีครับ รถแห่สายสีซองดูฮีมิวสิกจากจังหวัดศรีสะเกษส่งเข้าประกวดครับผมศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันบ่แม่นสวยแม่นเล่าเขมรเต็มโตศรีสะเกษกันเองนักเลงน้อยเลงใหญ่อยู่บ่ไกลบ่ไกลไปเที่ยวเบิ่งเด้อจ้าครับผมจอดอยู่ด้านหลังของซองดูฮีนี่คือรถแห่ซองดูฮีมิวสิกนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง รถแห่ซองดูฮีเลยครับหลายคนก็เรียกร้องกันเข้ามานะครับรีวิวให้ดูหน่อยนะครับผมว่ารถแห่นี้เป็นอย่างไรนะครับครับผมจอดอยู่ด้านหลังของผมคันใหญ่ๆอยู่นี่นะครับนี่คือรถ10ล้อนะครับผมรถ10ล้อขนาดใหญ่นะครับเป็นรถแห่ประจำทีมงานสายสี่ซองดูฮีต่อไปนี้บอกว่าสิเป็นงานขึ้นบ้านไม่เผาบ้านเก่าเอาเสาลงหลุมงมหาเมียน้อยก้อยกับปอมกา เลียนเชิญหรือว่าเอิ่นใส่รถแห่ซองดูฮีครับประสานงาน 0910270655 084 อยากสีก็โทรมา 085 โทรมาไม่ได้สี <laughs> แถมถูกเกือบพร้อมนะครับผมไปเบิ่งเลยครับ นะครับผมมาตามมาครับพี่น้อง <coughs> เมื่อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งแบบละเอียดเลยนะครับว่ารถแห่คันนี้ รถแห่คันนี้นะครับเดิมทีเป็นรถพรพิสารหน่วยหนึ่งนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผมขอบคุณเฮียสารนะครับผมที่ขายให้นะครับ นี่ครับผม ก็คือ <coughs> ซองดูฮีได้ซื้อมานะครับพร้อมแห่นะครับผมในราคา2ล้าน นะครับ2ล้าน3นะครับผม2ล้าน3ครับรถคันนี้ก็เป็นรถอีซูซูครับพี่น้องรถอีซูซูนะครับ4สูบนะครับผมก็บอกใคร หูยี่ห้อปันไดนะครับรู้แต่ว่าเป็นอีซูซูกับ10ล้อ4สูบแค่นั้นแหละครับหาเสียงอีกแล้วเสียงฟังพุ่นนะครับผมคันเสียงเขาไม่ก็แสดงว่ารถหาเสียงนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอรถแห่เฮาบึ้มกว่านี้อีกนะครับผมรถแห่คันนี้ครับผมเป็นระบบนะครับระบบเครื่องเสียงเป็นระบบของเอกซาวชัยภูมิระบบเอกซาวเนี่ยถือว่าเป็นระบบที่สุดยอดนะครับผมการกระจายเสียงหรือว่า ความม่วนซื่นเบสเบิร์ดอีหยังนี่สุดยอด ผมรับประกันว่าคันนี้ม่วนแก้วสีแน่นอนนะครับผมมาเบิ่งครับพี่น้องครับ คันนี้ผมกะขับเองก่อนนะครับ เพราะว่าในทีมงาน <coughs> เนี่ยยังลูกน้องผมอ่ะก็ขับได้แค่รถตู้นะครับเพราะว่ามีใบขับขี่บุคคล ของผมก็สิมีใบขับขี่ท2นะครับผมหรือใบขับขี่สาธารณะนะครับ ซึ่งอดีตผมก็เคย หลายคนที่ติดตามชีวิตผมตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ผมขับรถผู้บริหารเหตุงานโรงงานขับรถโรงพยาบาลจนมาขับรถ6ล้อขับรถ10ล้อ ก็มีช่วงหนึ่งนะครับผมเคยไปรับจ้างต้องช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ช็อตแห้งในชีวิตนะครับไปรับจ้างขับรถ10ล้อชั่วโมงละ140 บาทนะครับก็ผมก็ถนัดในการขับรถ10ล้อนะครับผมก็ขับได้นะครับขับได้ครับเป็นมีใบขับขี่อันนี้คันนี้จะเป็นป้ายเหลืองครับพี่น้องป้ายเหลืองก็คือรถที่กรมการขนส่งเนี่ยนะครับอยู่ในระบบนะครับผมบ่สามารถที่จะขับเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดได้นะครับและต้องมีใบขับขี่ท2คือใบขับขี่สาธารณะขับได้ทุกประเภทนะครับ และผมมีใบขับขี่ซี่ได้ทุกคนด้วยซี่ได้ทุกประเภทด้วยโดยเฉพาะคนหลายใจซี่ให้มันตายแล้วบวชจูงครับผม เอามาเบิ่งครับ อันนี้คือระบบเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์เครื่องนี้ก็บ่เป็นเครื่องธรรมดาครับนี่คือเครื่องยนต์ที่สามารถกินน้ำมันของท่านได้จนเงินเบิดกระเป๋าต้องบอกว่าถามว่ากินน้ำมันบ่รถคันนี้14 ตันนะครับบ่กินบ่เหลือครับเมื่อคืนเติมมา 2,500 เบิดเกี่ยงตับครับผม <laughs> สีกะลีเบิด <laughs> แก้วหยอกนะครับผมเอามาเบิ่งครับนี่ คันนี้ก็จะเป็นนะครับเบส2ชั้นนะครับผมนี่อันนี้ชั้นแรกชั้นที่2จะอยู่ตรงนี้นะครับ ระบบเบส2ชั้นเนี่ยถือว่า เป็นระบบสำรอง สามารถทำให้การกระจายเสียงอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมนี่นะครับเขาเรียกว่าระบบเสียงสเตอริโอนะครับผม สติกเกอร์กาชิมี่เก่งสยามนะครับเป็นสติกเกอร์ของเก่งสยาม หลายคนถามว่าเป็นหยังมันต้องมีสติกเกอร์เก่งสยามทั้งที่ซองดูฮีเป็นคนซื้อจริงๆผมถิ่มบ่ได้นะครับ ผมเป็นคนที่ฮักหมู่แฮงนะครับและเป็นคนที่ให้ใจคนให้จนเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเก่งสยามเป็นเปรียบเสมือนน้องฮักของผมนะครับเปรียบเสมือนเพื่อนของผมเปรียบเสมือนลูกคนที่3ของบ้านหลังนี้ ผมนะครับชีวิตของผมเกิดมาพ่อแม่ตาบอดชีวิตยากจนที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ทะเยอทะยานปากกัดตีนถีบปากกัดหัวนมตีนถีบกางเกงในจนซุมือนี้ผมกะซื้อที่ ไหวเบิดด้วยความทะเยอทะยานด้วยความมุ่งเชื่อว่าหลายคนนะครับที่ท้อถอยอยู่บางคนเห็นที่ผมซื้อรถหลายคันบ่จะเป็น Fortuner รถตู้จนมันกระทั่งรถแห่ซื้อรถหลายคันเนี่ยเอาเงินมาแต่ไสที่จริงที่ท่านเห็นเนี่ยมันบ่เป็นเงินนะครับมันเป็นหนี้ที่ผมสร้างนะครับ เป็นหนี้ที่ผมสร้างนั่นคือหมายความว่าความทะเยอทะยานของผมอยากมีอยากได้อยากเป็นมึงก็ต้องกล้าเสี่ยงมึงก็ต้องกล้าลุยแต่ก่อนที่จะเป็นหนี้คุณก็ต้องมีเครดิตดีด้วยนะครับผมถึงจะเป็นหนี้ได้นะครับผมหยอกนะครับ ก็มีนะครับผมความมุ่งมั่นของเฮานี่แหละสักมื้อหนึ่งเฮาต้องเฮ็ดได้ครับ ผมเชื่อว่าในโลกนี้บ่มีพระเจ้าองค์ใด ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนที่จะมาเสกสรรชีวิตให้เราสุขสมบูรณ์ ให้เรามีความสุขให้เรามีความทุกข์ได้นอกจากตัวของเราเอง เขาบอกว่าทะเลจะสวยเพราะอาศัยคลื่นชีวิตจะราบรื่นเพราะอาศัยอุปสรรค ตราบใดที่มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าชัยชนะก็อยู่ข้างหน้าเช่นเดียวกัน ผู้ที่ท้ออยู่นะครับลุกขึ้นมาสู้นะครับ เบิ่งผมเป็นตัวอย่างพ่อกับแม่ผมตาบอด ผมยากจนที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่ผมสามารถปีนขึ้นมา ฝืนดวงชะตาชีวิตเจ้าของขึ้นมาจนฮอดซุมื้อนี้ และสิ่งสำคัญที่ผมซื้อนี่ผมซื้อทำมาหากินครับ รถทุกคันที่ผมมีไม่ว่าจะเป็นรถฟอร์จูเนอร์รถตู้ รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ผมซื้อมา เพื่อที่จะให้รถเหล่านี้ เนี่ยมันส่งเลี้ยงตัวเจ้าของนะครับอย่างรถแห่เนี่ยก็มีงานก็เลี้ยงค่างวดเจ้าของไป รถตู้เก่งสยามมีงานซองดูฮีมีงานก็เลี้ยงค่างวดเจ้าของไป รถฟอร์จูเนอร์แก่หีเข้าโรงแรมอย่างเดียว <laughs> แก้วไอ้สัตว์นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องปั่นครับผม อ๋ออันนี้ข้างหลัง เขาเรียกว่าเป็นเครื่องขยายเสียงนะครับ ซึ่งระบบเอกซาวเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเครื่องขยายเสียงเขาจะต้องมีแอร์ครับสังเกตว่าจะมีท่อแอร์นะครับท่อแอร์นี่ก็คือ จะระบายมีแอร์อยู่ตรงนู้นระบายความร้อนให้เครื่องขยายเสียงเหล่านี้นะครับอยู่ในความเย็นปรับอุณหภูมิได้เฮ็ดให้เครื่องบ่น็อกสามารถแห่ได้ตลอดเวลา นะครับผมอันนี้จะเป็นเครื่องปั่นครับ เอานี่เครื่องปั่นครับผม อันนี้เครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นตัวนี้ ก็อยู่ที่60กิโลนะครับผม ประหยัดน้ำมันแล้วก็เสียงเงียบแห่ได้ อันนี้พี่น้องเสียงครับ คือไฮดรอลิก รถคันนี้สามารถกางปีกเป็นเวทีได้นะครับผม นี่ครับเป็นผ่าครึ่งมานะครับ เฮ็ดสำเร็จมาแล้วจากอูพรพิสารนะครับผ่าครึ่งก็คือยกตัวนี้ขึ้น เดี๋ยวเวลาไปแห่อีหลีผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึงครับสามารถที่จะกางปีกออกแล้วก็เป็นเวทีได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดที่สิจ้างรถแห่หรือสิจ้างเวทีท่านบ่ต้องไปจ้างเวทีให้เสียเงินซื่อๆครับคันนี้พูดถึงว่าขันงบใน 20,000 ได้ทั้งเวทีได้ทั้งรถแห่พร้อมนะครับจอดเลนก็ได้จอดสีจอดได้เอื้อนใส่ถือตีนคนละเรื่องล่ะ ทั้งพี่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นลำโพงหลังครับผม เบสสองสั้นคือกันนะครับระบบเสียงบ่ต้องห่วงนะครับสุดยอดรับประกันความม่วนความซื่อแน่นอนนี่ก็คือรอบๆครับ คันนี้เป็นระบบถุงลมครับผม ระบบถุงลมของรถ10ล้อตอนนี้ผมใช้6ล้อจอดอยู่นะครับผมไม่ได้ใช้ล้อหลังนะครับเวลาวิ่งถึงจะใช้ระบบถุงลมหรือว่า10ล้อวิ่งนะครับมันจะสามารถที่จะกระชับแรงหรือว่า กระชับให้เฮาแบบว่าขับขี่ ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนรถกันนะครับมา บาทนี้พี่น้อง มาเบิ่งครับ โอ้ประตูคือยังเปิดรถบัสครับพี่น้อง คล้ายๆกันครับผม แต่คือเปิดยากแต่ว่ากูได้ล็อกไว้ เปิดได้แล้วมาครับผม ไปเบิ้งครับไปเบิ้งด้านในก่อนนี่ครับมีแอร์ครับตัวหนึ่งอยู่ขวามือ ครับผมอันนี้ก็คือแอร์ครับนี่ครับเป็นแอร์ครับผมแอร์สำหรับที่จะระบายความร้อนให้กับเครื่องขยายเสียงเหล่านี้นะครับของระบบเอกซาวด์เดี๋ยวไปดูด้านบนกันครับ รถแห่ทุกคันก็ต้องมีถังดับเพลิงครับผมถังดับเพลิงไว้เพื่อป้องกันหีไหม้นะครับหรือว่าหำสวดนะครับผม เอา สำหรับท่านใดที่เสียชีวิตคารถนี้นะฮะ <laughs> หลังจากที่แห่อยู่ท่านเต้นไปแล้วท่านเสียชีวิตนะครับผม รถแห่ของเรามีบริการหีสวดฟรีตลอดการบำเพ็ญกุศลนะครับ มาเบื้องด้านบนครับ อันนี้ครับผมก็จะเป็นตำแหน่งของมือกลองนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ซองดูฮีก็เป็นมือกลองครับ ตีกลองเพลครับผมพระบริษัทเขาดอกตี 11 โมง 12 โมงพุ่น อันนี้เป็นมือกลองนะครับผมเป็นตำแหน่งของกลองกลองที่เห็นอยู่ก็เป็นกลองไฟฟ้านะครับแล้วจับบ่ได้แล้วก็ไฟช็อตครับผมกลองไฟฟ้าบ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมแล้วก็จะเป็นตำแหน่งมือกีตาร์มือเบส มือ ยังก็คีย์บอร์ด รวมๆแล้วนี่ก็คือรถแห่ของซองดูฮี นะครับผมผู้ใดมีการมีงานผมขออนุญาตให้พี่น้องฝากอุดหนุนฝากใส่ฝาก ติดตามนะครับ และที่สำคัญมื้อนี้ผมมีมือนี้ได้เพราะว่าแฟนคลับ FC ทุกท่านที่คอยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องกดติดตามเพจของผมจนผมได้มาฮอดซุมื้อนี้นะครับท่านคือผู้มีพระคุณคนหนึ่งที่ผมบ่สามารถที่จะลืมได้นะครับผมขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามและก็สนับสนุนผมด้วยดีเสมอมาแม้ว่าผมสิพูดจังไรแต่ผมกะลามกนะครับผมประทานโทษจูดหมายตัวเองแล้วก็ตายไปซะวาซานนะครับผมโอเคครับ สิ่งทั้งเบิดทั้งมวลเรานี่นะครับที่ผมทายให้พี่น้องเบิ่งนี่บ่ได้อวดร่ำบ่ได้อวดรวยแต่ผมพยายามเป็นกำลังใจให้คนที่ท้ออยู่นะครับบ่ไหวอยู่ลุกขึ้นมาสู้กับชะตาชีวิตครับอย่าไปยอมแพ้วันนี้เราล้มลงนะครับ เราล้มลงสุภาษิตจีนบอกว่าเราล้มลงเนี่ยอย่าล้มมือเปล่า อย่าล้มลงไปมือเปล่าอย่างน้อยเวลาลุกขึ้นมาหยิบฟางติดมือมาสักเส้นก็ยังดีกะนั่นจะแปลว่าโอกาสหยิบขึ้นมาครับ บ่มีผู้ใดมาทำนายให้ชีวิตเฮาเป็นจังซั่นจังซี่ดอกนอกจากตัวของเฮาเอง นะครับผมมื้อนี้ลำลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับโอ้มื้อนี้กูคือบอกแบบมีสาระแต่ว่าโอ้แก้วแนวนี้แก้ว
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับผมแอดวิน1230รวมเกมครบวงจรเล่นง่ายจ่ายจริงๆนะครับโดยเฉพาะเกมนี้นะครับผมนี่คือเกมดันเหรียญครับดันเหรียญให้ตกก็รับเงินไปเป็นเกมที่เล่นง่ายมากเพียงใช้เวลาอันน้อยนิดวิธีเล่นก็ง่ายๆครับผมเราต้องทำรายการโปรยเหรียญให้เครื่องดันดันเหรียญและดันของมาตกฝั่งตรงข้ามยิ่งตกลงมากเท่าไหร่เราก็ได้เงินมากเท่านั้นครับผมยิ่งได้คูณ2คูณ3กันเลยทีเดียวสามารถเริ่มเล่นขั้นต่ำเลยที่1 บาทเท่านั้นนะครับผมไปแอดเล่นกันเลยครับที่แอดวิน123แอดวิน123ครับศูนย์รวมเกมครบวงจรเล่นง่ายจ่ายจริงๆแก้ว